สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับตอนนี้เราก็อยู่ ที่สนามหลวงหรือว่าวัดพระแก้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่สวยงามนะครับคนไทยหลายๆคนจะมาอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนก็จะอยู่กันขอพรกำแพงนะครับขอพรสิ่งต่างพระบรมราชวังนะครับ ให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปศาลหลักเมืองนะครับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ขอให้คนที่บูชากำไลหยกมหาโภคทรัพย์หรือว่ามีสิ่งต่างที่ดีนะครับวันนี้อาจารย์ก็ได้รับพรได้รับสิ่งต่างขอพรขอสิ่งต่างจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ นะครับประเทศไทยนะครับก็อยากจะให้มีสิ่งที่ดีคุณอภิชาติชโยภาสท่านก็ให้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเนี่ยนะครับมาเป็นตัวแทนขอพรให้ท่านขายโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ครัชดาภิเษกและสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างได้อาจารย์มงคลก็มารับพรตัวนี้แล้วก็อธิษฐานนะครับเป็นตัวแทนนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรนะครับของคุณอภิชาติชโยภาสมาด้วยนะครับเป็นตัวแทนของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรนะครับ อ่าแล้วก็ยันแปดทิศนะครับเป็นตัวแทนของคุณอภิชาติชโยภาสก็กำไลหยกมหาโภคทรัพย์ไพ่ยิปซีของอาจารย์มงคลรอดที่ไทยนะครับตอนนี้ก็ ใกล้แล้วครับใกล้จะปีใหม่นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็วันที่หนึ่งเริ่มจุดพลุแล้วนะครับเริ่มจุดพลุแล้วเริ่มจุดพลุนะครับ วันที่หนึ่งมกราคมวันจันทร์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ครับ ครับ อาจารย์ที่จุดพลุแล้วนะครับ ครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะมีความสุขความเจริญมีสิ่งที่ดี อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ มีสิ่งที่ดี มีความผาสุกเจริญรุ่งเรืองทุกคนนะครับอันนี้ก็จะเห็นเนาะอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะครับ ให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ เดี๋ยวเราจะไปศาลหลักเมือง ครับขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเนาะเจริญรุ่งเรืองกันนะคะ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม มีแต่ความสุขความเจริญคนไทยทุกคนนะครับ ครับมีสิ่งที่ดี ครับ ครับ ความสุขความเจริญเนาะนะครับ กันนะครับขอให้ทุกคนอธิษฐานนะครับอาจารย์มงคลขอเป็นสะพานบุญนะครับกับทุกคนนะครับ ให้เจริญรุ่งเรืองมีสิ่งที่ดีนะครับ ครับ เราข้ามไปศาลหลักเมือง สิ่งที่ดีกันนะครับ ที่วัดพระแก้วนะครับ มีสิ่งที่ดี นะครับ เดี๋ยวอาจารย์มงคลจะไปขอตั้งจิตอธิษฐานที่กำแพง ตอนนี้อาจารย์ก็ขอพรให้กับคนไทยทุกคนและอาจารย์มงคล รอดธรรมให้มีแต่ความสุขความเจริญครอบครัวของอาจารย์มงคลและก็ครอบครัวของทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งที่ดีมีการเงินการทองความประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังและก็เป็นที่รักของนานาประเทศขอให้ทุกคนไทยทุกคนสุขภาพแข็งแรงพี่เอื้องสาลินีปัญญาลชูนนะครับแล้วก็สมายดีโอเก้าแปด เอฟ เอ็ม แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์คมชัดลึกออนไลน์สมายเรดิโอแล้วก็นะครับสยาม นะครับสยามรัฐออนไลน์นะครับอีจันออนไลน์แล้วก็หลายๆที่ตอนนี้เริ่มจุดพลุแล้วนะครับเป็นวันจันทร์ที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วแล้วก็รายการอลันแห่งดวงดาวทางช่องมายาฮอชนิว พี เอส ไอ สี่สิบ สี่นะครับนี่มีเสียงดังแล้วนะครับอาจารย์ก็จะขอ ใหม่แล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้โหแสงก็ก็คือแล้วนะ ก็คือแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ตรงนี้โอ้โห นู่นนะครับวัดพระแก้ว อ่าเรามาดูตรงนี้ นะครับตรงนี้ทั่วทั่วเลยนะ ทั่วเลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ดูซิ นี่คือวัดพระแก้วนะครับ ศาลหลักเมือง Happy New Year นะครับสองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบสี่นะครับ ทุกคนนะ เราจะทำนะครับ เจริญแล้วโอ้โห ตรงนี้ก็สวยงามมากครับ โอ้โห จาก วัดพระแก้วเลยนะ คนเต็มเลย หันไปคนเต็มเลยพ่อเดินเลย สวยมากเลยครับ ลูกสาวผม ศาลหลักเมืองนะครับเฮงๆเนาะ สมายเรดิโอเก้าแปด เอฟ เอ็ม พี่เอื้องสาลีปัญญาชุนแล้วก็อีจัน ไทยรัฐ คมชัดลึก ครับแล้วก็สยามรัฐออนไลน์แล้วก็ทุกๆอย่างเลยนะครับความสุขความเจริญนะครับ มากเลยครับอาจารย์มงคลไม่รู้เดินไป กล้องกล้องให้พ่อกับแม่สิถ่าย ถ่ายมาในซีซีว่าคู่ชีวิต อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรม นะครับขอให้รวยๆเฮงๆนะครับทุกคน ครับ ครับ ให้ทรงพระเจริญนะครับยิ่งยืนนานนะครับ พระองค์นะครับ โอ้มีตลอดนะครับ โอ้ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็ยังสวยงามนะครับ ออนไลน์สายมูดูดวงหนึ่งนาทีกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและพี่เฟื่องสาลีปัญญาลชุนนะครับ ครับ Happy New Year ทั่วโลกครับ ก็จะใกล้เวลาแต่ละประเทศแต่ละประเทศก็เวลาใกล้เคียงกันหมดนะครับลดละกันไปนะครับตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่ นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะครับดูความสวยงาม พระจันทร์ศาลหลักเมืองและพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานนะครับ ที่ดีนะครับ อืม ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะ นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับตอนนี้ก็ อ่า ครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปศาลหลักเมืองแล้วนะครับ ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำประเทศ ครับศาลหลักเมือง อาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับรุ่งเรืองกันทุกคน ออนไลน์สายมูดูดวงหนึ่งหนึ่งดีกับอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมนะครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาที่ วัดพระแก้วเลยกำแพงวัดพระแก้วนะครับ ก็จะเป็นการตั้งจิตอธิษฐานนะสมัยคนไทยสมัยเมื่อก่อนก็จะมาที่นี่สมัยอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมยังเด็กเลยนะครับมาดูหนังสองร้อยจอที่สนามหลวงนะครับ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเนาะกำไรหยกมหาโภคทรัพย์ นะครับต่อเงินต่อทองสิ่งที่ดีและก็ขอให้คุณอภิชาติชโยภาสนะครับ ขายโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ครัชดาภิเษกแล้วก็สิ่งหลายๆที่ที่คุณอภิชาติให้อาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมมาช่วยอธิษฐานนะครับมีแต่สิ่งที่ดีเนาะนะครับเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรแล้วก็ยันแปดทิศ แล้วก็กำไรหยกต่อเงินต่อทองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ เป็นของทุกคนทุกคนที่มีนะครับ อาจารย์ก็ ให้แต่ความสุขความเจริญมีสิ่งที่ดีกันทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ